สวัสดีสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับ เจอกับผมน้ำมนต์คนแม่นาในช่วงวันนี้ครับเป็นวันจันทร์นะครับที่ 20 นะครับเพื่อนนะก็ วันนี้เดือนพฤษภาแล้วด้วยนะก็ จะเข้าหน้าฝนแล้วเพื่อนเอ๋ยนี่คือ จะพาเพื่อนๆมาชมในส่วนของรถที่ เตรียมไว้ให้เพื่อนๆนะครับรถใครบ้างนะครับ ดูกระทอนะครับ ก็นี่เก็บงานให้เรียบร้อยในส่วนของ เคลือบสีนะครับ ปรับสภาพเบาะนะครับให้แล้วก็ส่วนคันอื่นก็รอคิวอยู่นะครับ อย่างคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ก็ไฟแนนซ์ผ่านก็จะได้เบิกรถไปจัดการให้เลยนะครับ และในส่วนของนี่ที่เห็นจอดอยู่สี่ คันลวดนี่ก็คือเป็น ลูกค้าของหนุ่มน้ำมนต์รถมนาเองนะครับ ก็ <coughs> รอคิวปรับสภาพนะครับเนี่ย นะครับ ก็ราคาพิเศษมากๆก็คือ 379,000 บาท ซื้อสดไม่มีแวตครับเพื่อนๆก็มาเลือกมาซื้อเอากัน หลายท่านแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆดูเอานะครับ อันนี้คือเก็บภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ ภายในเสร็จแล้วนะครับ อันนี้โดนล็อกรถเรียบร้อยครับ ก็ รอให้เพื่อนๆมารับรถกลับบ้านครับ และที่สำคัญครับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมพระเอกอีกหนึ่งคัน นี่คือหน้าหมูป่าเป็น4ประตูตัวเตี้ย Z Edition เกียร์ออโต้ครับ เพื่อนๆหลายท่านหานะครับถามผมมาค่อนข้างเยอะ อยากได้ตัวเตี้ยแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาเปิดมาเลย 639,000 บาท ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วอยากได้รีบโทรมานะครับเพื่อนๆครับ คันนี้สวยจริงๆ และเลขไมล์33,000 กว่ากิโลเดี๋ยวผมพาดูนะ อันนี้คือดูภายนอกก่อน เป็นสีขาวไม่ใช่สีขาวมุกนะเพื่อนนะ เป็นโซลิกนะครับ ก็ อย่างนี้เลยสภาพยังไม่ได้ทำอะไรให้นะครับ ก็ คันนี้แทบไม่ต้องมีงานเก็บ สีตัวภายนอกเลยนะเพื่อนนะ เนี่ย แทบไม่มีรอยครูดเลยนะครับ หาดูนะครับ นี่เพื่อน เบาะยังสะอาดปิ้งอยู่เลยนะครับ <coughs> นี่ รถปี 20 นะเพื่อนนะ ปี 20 นะครับ เป็นหน้าหมูป่าแล้ว <coughs> เขาเรียกกันนะก็เรียกตามเขานะครับ นี่ แล้วเป็นรุ่นที่ กระจกนะครับ ปรับเนื้อไฟฟ้านะครับ ตัวไฟฟ้าตัวกระจกนั้นก็คือตัวนี้พับมือเอานะครับ ก็ สวยงามกุญแจได้มา1ชุดนะครับเพื่อนนี่ มาดูเลขไมล์ ตามนี้เลยครับ 33,124 กิโลเมตรที่ใช้ไป ว้าวมากจอทัชสกรีนนะครับ ขนาดน่าจะ 7 นิ้วนะครับถ้าผมดูนะเพื่อนนะ เนี่ยก็เป็นทัชสกรีนนะครับ เลือกภาษา ว่าไปนะครับ นี่คือ เกียร์ automatic คือเกียร์ออโต้ครับ นี่ ก็มีลูกเล่นให้มี DDS ให้ด้วยนะครับ DS ก็คือสามารถเพื่อนๆสามารถเอาตัว DS เนี่ยขึ้นเขาลงเขาก็คือตกมาเป็นด้านซ้าย เป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับดูเอกสาร นี่ปี 20 ครับ ปี 20 เครื่อง 2.4 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 สวยมากกันเพื่อน พอดีรถเพิ่ง ปล่อยล็อกออกมาจากระบบนะครับ คือจากเช่าระยะสั้นมาให้ขายปกติได้แล้ว เพื่อนๆคนไหนที่หาอยู่นะ ดูเพื่อนดูนะ น็อตไม่ได้แกะเลยอ่ะ ปั๊ม ABS ยังใสๆอยู่เลยเพื่อนเอ๋ยนี่แหละครับมือรถ ที่ถูกใช้งานน้อยนะครับ เพจเดิมๆนะครับ ว้าวสวยมาก ใครสนใจนะเพื่อนนะในระหว่างดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เงื่อนไขการซื้อก็เช่นเคย ซื้อไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าไฟแนนซ์ตอนนี้หินมาก ถ้าติดล่าช้ารูโบโลไม่ต้องคุยนะครับ อันนี้คือไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือซื้อสดเราไม่มีแวต 7%ไม่เก็บนั้นเพื่อนนะและมีให้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจโทรมา โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ